เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Pacify นะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ้านคุณลุงนะครับผม กับสหายคนเดิมครับก็คือคุณฟุตตี้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาบุกบ้านคุณลุงตู้กันนะครับคุณลุงตู้มีนิสัยดุร้ายมากชอบกินทุกอย่าง
ไอที่ว่าชอบกินเนี่ยชอบกินอะไรครับ
ทุกอย่างไม่ขวาง พา วันนี้กูเจ็บตาทั้งวันเลยวะ
อ้าวทำไมอะตาเป็นไร
ตาเป็นผัวยาย
ว้าว
เฮ้ย สี่
มึงดูไก่ร้องดิ มันเก็บไปตัวเดียวเพื่อนมันเก็บไปตัวเดียว ทำไมไก่ร้องอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเข้าข่ายทารุณสัตว์นะเพื่อน
โอเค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 ฉันทำกุญแจลงเก็บของหายฉันหามันไม่เจอ ฉันต้องใช้ครีมตัด
ใช่ต้องหาครีม
แต่มันมีคำเตือนนะเว้ยอย่าเข้าไปในโรงงาน
จากที่กูเดาสถานการณ์อะคือครีมนี่เอาไว้ล็อกสัตว์ประหลาดที่อยู่ในฟาร์มโอเคแล้วต้องหาอุปกรณ์ที่จะเปิดบ้าน
ทำไมตัวกูเหมือนนั่งเลยวะเฮีย
เหมือนกันเหมือนกันนี่ครีม
เออ ไปโอ้
เฮ้ย
ตกใจไก่หมดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงมา ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยลงมา
สถานการณ์ตึงเครียดมาก
ทางตันด้วยชิบหายแล้ว
คุณทาโร่เราต้องทำยังไงครับ
เราต้องเจรจากับลุงนะคุณลุงผมขอเจรจาเดี๋ยวครับ
The monster looks strong. Maybe there's a way to weaken her.
เขาบอกว่าสัตว์ประหลาดดูแข็งแกร่งมากเพื่อน
อาจจะมีวิธีทำให้
โอเคคุณลุงครับเดี๋ยวขอเจรจาหน่อยนะลุงน่าอยู่ข้างล่างอ่ะเราต้องเล่นมุกหนึ่งตับให้คุณลุงฟังก่อนเนาะหลังจากที่กูอ่ะเรียนรู้มุกมานานมุกคลาสสิกเลยนะเว้ยเดี๋ยวกูจะพูดคำว่าโกหนึ่งแม่แล้วมึงก็พูดว่าโกสองแม่สลับกันไปโอเคนะเข้าใจไหม
ได้เข้าใจ
โอเค อย่างโกหนึ่งแม่
โกสองแม่
โกสามแม่
โกสี่แม่
โกห้าแม่
โกหกแม่
อ้าวมึงโกหกแม่เหรอโอ้มึงเด็กไม่ดีมึงเด็กเลวมากเลยอะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย ลุงเด็กกู เอาไก่ลุงกินดิเอาไก่ลุงกินเอาไก่ลุงกิน
ที่ชุบเป็นยังไงวะ
อยู่ข้างนอกอะจากที่กูดูตาเอกเล่นนะ
ชุบใจเองเลย กูหาอยู่โล ไม่ลุงกินตายวะ
ทางขวากังหันลมอะใช่ไหม
เออตามมาตาม
ข้างหลังกูมีคนไหม เฮ้ยตี้ ทุกคนอ่อนล้าเกินไป
คนอ่อนล้า คุณลุงทำอะไร คุณลุงแทงเรา บุก
ทางขวานี่ใช่ไหม
บุก ว้ายลุงอยู่นี่โล
ไหน คุณลุงครับโทรศัพท์ไม่เข้าใช้ใช่ไหม พูดถึงโทรศัพท์เนี่ยเมื่อก่อนเว้ยก่อนจะเมมเบอร์โคตรยากเลยตี้
เมื่อก่อนโทรศัพท์มันไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนทุกวันนี้
เปล่าตี้กูจะเมมเบอร์หมอนวดเนี่ยแม่งยากชิบหายแม่งก็แพงด้วย เฮ้ย
กูมีกรความรักจะมาเล่าให้ฟังเว้ย
อ่ะจัดมาสักหนึ่งประโยค
I love you you ก็รู้แก่จิต you จะคิด love I บ้างไหมหนอถ้า you คิด love I I จะรอไม่ขอ love ใคร I ขอ you
คมจริงๆคมจนมีดบาด
เออลุงวิ่งมาหากูกูโดนแน่
มันมาหากูเว้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยลุงเอาไก่กูไปแล้วลุงเอาไก่กูไปแล้วไปเร็วลุงดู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 วิ่ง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 
ลุงแดกไก่กูแล้ว เหี้ยตกใจหมด
ตี้กูมีคำถามเว้ยบักมิกเนี่ยถ้าเกิดมันกระโดดลงน้ำอ่ะทำไมผมถึงไม่เปียก
ทำไมผมไม่เปียกวะใช้ยาสระผมอย่างดีแน่ๆเลย
ก็ผมยืนดูบักมิกโดดน้ำจะไปเปียกได้ไงอะเพื่อน
อ๋อผมหมายถึงตัวมึงไอ้สัตว์
กูมีครีมถอยก่อน มึงก็เขย่าจังเลยเนี่ยโอ้โถเอ้ย นี่ไงแก๊สพิษนี่ไงเราต้องเอาผสมน้ำหยิบไปคนละหยิบไปคนละถุงเนาะ
เออ
โอเคได้ไก่พิษละไปเฮ้ยตีลุงหลังตีลุงหลังลุงหลังลุงหลังหลังมึงหลังมึงหลังมึง
ไหนๆลุงก็ติดผิดละญาติเข้าโรงพยาบาลแล้วญาติจะเป็นอะไร
ญาติเป็นอะไรเหรอกูคิดว่าญาติน่าจะเป็นประธานนะส่วนคำว่าเข้าเนี่ยเป็นกิริยาคำว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกรรมดังนั้นเนี่ยคำพูดนี้เป็นประโยคบอกเล่าซึ่งผ่านมานานแล้วก็ควรจะมีกิริยาช่องสอง
โอ้ยเฮียมึงไม่ต้องฉลาดบางเรื่องก็ได้อันนี้กูถามว่าญาติมึงเป็นอะไรถึงเข้าโรงพยาบาลไอ้สัส
เอาเลยเอาเลยเอาเลยญาติกูสบายดีสบายดี
โอ้กูโดนแดก
ชิบหายแล้ว
เราต้องทำภารกิจเพื่อขับไล่ลุงออกไปให้สำเร็จ
กูว่าแล้วลุงเขาไม่ไปไหนหรอกกูพูดเลยต่อให้จะขับไล่ยังไงลุงเขาก็จะไม่ออกเพราะเขาผิดอะไรอ่ะ
เขาห่วงฟาร์ม
เออใช่ไหมเขาไม่มีความผิดไงคือเขาห่วงฟาร์มห่วงที่อ่ะคือห่วงบ้านเขาอ่ะ นี่ไง ที่รอกินรอกินรอกินดัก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 
ระวัง <laughs> กดตีนกูเลยมึงอะ
เอ้ากูก็ตี กูก็มีกรจะเล่าให้ฟังเว้ย
เออว่ามา
เป็นกรความรักอะเพื่อนเหมาะสำหรับในวัยเรียนเพื่อน
จัดมา
คาบเรียนคณิตคิดถึงเธอจนหงุดหงิดคาบอังกฤษคิดถึงเธอจนหวั่นไหวคาบแนะแนวคิดถึงเธอจนหมดใจ คาบต่อไปโดดดีกว่าไปเธอ
ก่อนติดเรท18บวกไม่สิกูให้20เลยแหละแม่งก็ติดแบนแน่ๆมึงโดนรายงานแน่
พร้อมไฟ
กูอยู่ข้างบนโลกลุงกินกูอยู่
อืม อืมอืมนี่ขออยู่นึงขออยู่นึงขออยู่นึงว้าย ก่อนจากไป ผมมีมุกสุดท้ายครับคุณลุงโปรดเมตตาและฟังเราสักนิดนึงนะครับ เป็นมุกภาษาอังกฤษนะครับ คุณฟุตี้
จัดไป
คำว่า some เนี่ยครับมันแปลว่าบ้างนะครับ อย่างเช่นกิ๊ก some เนี่ยก็แปลว่าอะไร
ก็แปลว่ากิ๊กบ้าง
กิ๊กบ้างก็ก้าง big
ก้าง big ก็ก้างใหญ่
ก้างใหญ่ก็ไก่ย่าง
ไก่ย่างก็5 ดาว
เออเราจะหิวเลย โอเคครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บ
See you again
ๆ ของตาเอกไอ้สัตว์
เอาเลย